ฉันลดน้ำหนักลงได้ 5 กิโล ภายใน 5 สัปดาห์สำเร็จมันง่ายมากแค่ไหน ที่จะลดรอบเอวลงได้ถึง 10 เซนติเมตร สวัสดี ฉันชื่อลูกหนู และปัจจุบันฉันทำงานเป็นพนักงานออฟฟิศ และส่วนใหญ่ฉันคือการทำงาน และการดูแลลูกๆของฉัน ดังนั้นชีวิตฉันคือจะค่อนข้างยุ่ง และไม่มีเวลาดูแลตัวเอง มื้ออาหารของฉันก็จะมีมื้ออาหารส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารจานด่วน เช่น ผัดกะเพรา ดังนั้นน้ำหนักของฉันจึงค่อยๆเพิ่มขึ้นโดยควบคุมอาหารไม่ได้ จนกระทั่งวันหนึ่ง เพื่อนๆของฉัน และก็ฉันได้รับคำเชิญไปงานอีเวนต์และในงานช้อปปิ้งกับเพื่อนๆ ฉันสังเกตเห็นรูปร่างที่เล็กกระทัดรัดของฉัน และมีขนาดใหญ่ขึ้น เพื่อนร่วมงานของฉันวิพากษ์วิจารณ์ ฉันเลือกเสื้อผ้าที่ยากมาก และฉันก็เสียใจ เป็นเหตุทำให้ฉันตั้งใจที่จะลดน้ำหนักอย่างจริงจัง ที่ให้ฉันไม่ถูกหัวเราะเยาะอีกต่อไป และหลีกเลี่ยงทำให้เกิดโรคอันตรายและโรคอ้วน ตั้งแต่อดอาหารและการวิ่งจ็อกกิ้ง ฉันกินยาลดน้ำหนักล้วนไม่ได้ผลเลย ส่งผลให้ฉันได้รับผลข้างเคียงที่มากมาย ร่างกายของฉันอ่อนแอ เหนื่อย และทำอะไรไม่ได้เลย ในขณะที่ฉันพยายามดิ้นรนหาวิธีลดน้ำหนักที่เหมาะสม เพื่อนเก่าของฉันจึงแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ ที่เป็น FIT S ฉันเนื่องจากกลัวผลิตภัณฑ์ที่จะมีผลข้างเคียง กับผลิตภัณฑ์ยาลดน้ำหนักอื่นๆที่เคยใช้ ฉันจึงตัดสินใจไปปรึกษา FIT S เพื่อสอบถามเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อย่างละเอียดให้มากขึ้น เมื่อฉันถามถึงผลิตภัณฑ์ FIT S ฉันได้รับการแนะนำโดยละเอียดถึงวิธีการใช้งานนมลดน้ำหนัก FIT S เป็นผลิตภัณฑ์ที่ปรากฏการณ์ครั้งแรกที่มีประสิทธิภาพสูงสุดถึง 99% ในประเทศไทย โดยมี 3 เอฟเฟกต์ลดน้ำหนักผิวสวยให้พลังงาน ต้องขอบคุณการประยุกต์เทคโนโลยีโดยเฉพาะของไซนิกเป็นการอย่างละเอียดอย่างมากมาย ที่จะพบผลิตภัณฑ์แบบนี้มี multi effect ในการตลาด นอกจากด้วยเทคโนโลยีของไซนิกสเต็มเซลล์พืช เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการกระบวนการการดูดซึม ดูดซับและละลายไขมันเส้นใยทันทีเมื่อเข้าสู่ร่างกายเรา และกักเก็บสารอาหารให้กับร่างกายเรา โดยเซลล์ที่ได้รับการยกย่องของ US FDA ดังนั้นรู้สึกปลอดภัยในการใช้งาน มีความสามารถในการดูดซับสารอาหารได้ดีขึ้น ช่วยให้เยื่อไขมันในร่างกายของเรานุ่มและมีการเผาผลาญได้ด้วย โปรตีนจากพืชจำนวนมากมายในร่างกายของเรามีการพัฒนาทำงานได้ตลอดวัน ฉันใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนี้ภายใน 5 สัปดาห์แรก และการลดน้ำหนักรอบเอวได้ถึง 5 กิโลและ 15 เซนติเมตร อย่างอ่อนโยนและสะดวกสบาย โดยไม่ต้องใช้เวลาอันมากเกิน ตลอดการกระบวนการการใช้ผลิตภัณฑ์ ฉันไม่รู้สึกอึดอัดเลย หรือเชื่องซึม นอกจากนี้ร่างกายของฉันยังได้รับพลังงานที่ดีตลอดทั้งวัน โดยไม่ทำให้ฉันหิวอีกด้วย น่าทึ่งมากจริงๆเลยค่ะ เพียงดื่มนม FIT S วันละ 2 แก้ว คุณจะรู้สึกถึงความแตกต่าง ร่างกายของเรานะคะ ได้รับการทำงานอย่างมากขึ้น ต้องขอบคุณ FIT S ที่ทำให้ฉันได้มีความสุขมากขึ้น และก็รูปร่างปัจจุบันของฉัน สามารถใส่ชุดไหนได้อย่างมั่นใจ พร้อมที่พบปะเพื่อนฝูงคู่รักได้อย่างสบายใจ โดยไม่รู้สึกเขินอายอีกต่อไป หากคุณกำลังมองหาผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักที่เชื่อถือได้ ลอง FIT S แล้วจะทำให้คุณรู้สึกไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน ถ้าไม่ลดน้ำหนักจะไม่รู้เลยว่าคุณจะสวยได้ขนาดไหน ผลิตภัณฑ์เนี้ยจะช่วยให้คุณได้ประหยัดเวลาและความพยายามได้มาก ฉันหวังว่าคุณจะได้รับผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์อย่างยอดเยี่ยมเช่นฉัน